สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการแยกสารค่ะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้วิธีการแยกสารไปแล้วด้วยกันทั้งหมด ห้า วิธีการด้วยกันค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เพิ่มอีกค่ะ แล้วมันจะมีวิธีอะไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการแยกสารนะคะ วิธีการแรกค่ะ มันคือวิธีการตกตะกอนค่ะ การตกตะกอนนะคะ เป็นวิธีการแยกสารที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่น ถ้านักเรียนไม่รู้จักของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว ให้นักเรียนนึกถึงน้ำโคลนนะคะ น้ำโคลนนะคะ เป็นตัวอย่างหนึ่งของสารที่เราจะมาใช้ในการจำแนก เอ๊ะ ใช้ในการแยกสารโดยวิธีการตกตะตกตะกอนนะคะ โดยนักเรียนสามารถทำการตกตะกอนได้ด้วยการตั้งสารผสมทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอนค่ะ ตั้งไว้เฉยๆเลย หลังจากนั้นนะคะ เป็นยังไงต่อ หรือว่าเราจะใช้สารส้มเป็นตัวกลางเพื่อช่วยให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วขึ้นค่ะ การใช้สารส้ม แต่คุณครูไม่ทราบว่านักเรียนรู้จักสารส้มไหมคะ สารส้มเป็นลักษณะก้อนใสๆนะคะ มีรสเปรี้ยวนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านของคุณครูนะคะ ถ้าน้ำขุ่นคุณครูก็จะใช้สารส้มค่ะ แกว่งในกระป๋องนะคะ หรือในตุ่มน้ำสักหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป ตะกอนนะคะ ที่มันล่องลอยอยู่ในน้ำนะคะ ก็จะนอนก้นลงสู่พื้น แล้วน้ำที่เราใช้ได้ก็จะเป็นน้ำใสๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เป็นยังไงต่อ อ่า เหมือนที่คุณครูบอกเลยค่ะ แกว่งสารส้มนะคะ ในสารผสมก็จะเกิดการแยกชั้นแบบนี้ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าน้ำใสๆด้านบนนี้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ส่วนที่เป็นดำๆแบบนี้อาจจะเป็นดินนะคะ หรือผงอะไรต่างๆ ก็จะนอนก้นอยู่ที่ก้นภาชนะนั่นเองค่ะ สารส้มนะคะ เป็นสารเคมีที่เป็นก้อนๆ สีขาว มีสมบัติละลายน้ำ ทำให้สิ่งที่แขวนลอยมาเกาะจนมีน้ำหนักมาก และตกลงนอนก้นภาชนะ เมื่อสารแขวนลอยตกตะกอนหมด น้ำก็จะใสขึ้น เหมือนภาพเมื่อกี้ยังไงคะ นี่เลยค่ะ เป็นตัวอย่างการแยกสารนะคะ ด้วยวิธีการตกตะกอน เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการบำบัดน้ำเสีย โดยการทำให้เกิดการตกตะกอนค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าน้ำเนี่ยมันไม่ได้ใสเลย แถมยังมีความขุ่น เขาก็จะใช้วิธีการตกตะกอนก่อนที่จะปล่อยน้ำเหล่านี้ค่ะ ออกสู่ธรรมชาติหรือออกสู่สิ่งแวดล้อมนั่นเองวิธีการถัดไปนะคะ คือการกรองค่ะ การกรองนะคะ เป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว หรือใช้แยกสารแขวนลอยออกจากน้ำค่ะ โดยการเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุน เช่น ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง สำลี หรือว่ากระชอน อย่างในภาพนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ คุ้นๆไหม เขากำลังทำกรอง ทำการกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินั่นเองค่ะและนะคะ การมันจะทำให้อนุภาคของแข็งก็คือกากมะพร้าวนะคะ ที่มีขนาดใหญ่กว่ารูพรุน ลอดผ่านรูพรุนไปไม่ได้ ก็จะค้างอยู่บนผ้าขาวบางค่ะ ส่วนน้ำหรือสารที่ละลายน้ำได้ ก็จะลอดผ่านรูพรุน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบนผ้าขาวบางอันนี้มีกากมะพร้าวอยู่ใช่ไหมคะ และส่วนในถ้วยนี้ก็เหลือแค่เพียงน้ำค่ะ วิธีการนี้นะคะ เราจะทำให้แยกจาก แยกจากของแข็งออกจากของเหลวได้นั่นเองค่ะ โดยวิธีการกรอง หรือถ้าตามร้านกาแฟ เขาก็จะใช้กระดาษตรงนี้เราเรียกว่ากระดาษกรองนะคะ กรองกากออกจากอะไรคะ ออกจากกองกากกาแฟ ออกจากน้ำกาแฟนั่นเองค่ะ อ่า เหมือนภาพเมื่อกี้เลย อันนี้เป็นการกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำค่ะ อย่างกระดาษเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราเรียกว่ากระดาษกรองค่ะ กระดาษกรองนะคะ เขาจะใช้แยกของแข็งที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบกำลังลบสี่ เซนติเมตร ซึ่งเล็กมากๆเลย นักเรียนไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยได้ด้วยตาเปล่านะคะ อ่า อันนี้เป็นวิธีการพับกระดาษกรองนั่นเองค่ะ อ่า สำหรับกระดาษกรองนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้านักเรียนมีโอกาสได้เรียนในระดับที่สูงขึ้น นักเรียนก็อาจจะได้ใช้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการกรองค่ะ อ่า นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกระดาษอีกหนึ่งกระดาษค่ะ เราเรียกว่ากระดาษเซลโลเฟนนะคะ เป็นกระดาษที่ใช้แยกของแข็งที่มีอนุภาคที่เล็กกว่าการใช้กระดาษกรองนั่นเองค่ะ เล็กขนาดไหน เล็กขนาดที่ สิบกำลังลบเจ็ดเลยนะคะ เล็กมากๆ อันนี้ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เป็นการศึกษาในห้องปฏิบัติการค่ะ วิธีการถัดมานะคะ เราเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ การระเหยแห้งนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลว ผสมกันอย่างกลมกลืน เป็นเนื้อเดียวกัน หรือเราเรียกว่าสารละลาย ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกว่าของแข็งผสมอยู่ในของเหลวอย่างกลมกลืนเนี่ย มันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเอาเกลือเป็นของแข็งใช่ไหมคะ ไปละลายในน้ำ เมื่อเกลือละลายในน้ำ น้ำที่นักเรียนเห็นเราจะเรียกว่าสารละลายน้ำเกลือนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเอาน้ำเกลือมาเทียบกับน้ำเปล่าๆ ใส่แก้วที่มีลักษณะเหมือนกัน เราอาจจะแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนคือน้ำเกลือ อันไหนคือน้ำเปล่า หรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ ถ้านักเรียนนำน้ำตาลไปละลายกับน้ำ น้ำตาลก็จะละลายน้ำ เราก็จะไม่สามารถแยกน้ำและน้ำตาลได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เรานะคะจะต้องทำการให้ความร้อนแก่สารผสม สารที่อยู่ในสถานะของเหลว ในที่นี้ถ้าเป็นน้ำเกลือก็คือน้ำ ก็จะระเหยไปหมด นักเรียนคะจะสังเกตภาพนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ให้ความร้อนตรงนี้ เราเรียกว่าตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ เราจะนำบีเกอร์ที่มีของเหลวอาจจะเป็นน้ำเกลือหรือน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ลงไปในบีเกอร์ และนำไปให้ความร้อน เมื่อนำไปให้ความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องรอให้น้ำอะค่ะที่ละลายอยู่เนี่ยผสมกันอยู่เนี่ยระเหยออกไปจนหมด จนมันแห้ง ให้เหลือแต่ของที่มีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อ อ่า หลังจากที่ของเหลวละลายไปหมดแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่คุณครูบอกเลย สิ่งที่เหลืออยู่ที่เป็นเม็ดๆตรงนี้จะเป็นสารที่มีสถานะเป็นของแข็งค่ะ ถ้าเป็นน้ำเกลือก็จะคงเหลือเกลือ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลก็จะคงเหลือน้ำตาลนั่นเองค่ะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น การทำนาเกลือนะคะ เป็นการระเหยแห้งนะคะ ในวิธีการทำนาเกลือเนี่ย เขาจะทำการสูบน้ำทะเลนะคะ เข้ามาพักไว้ในไหนเอ่ย ในนาใช่ไหมคะ นาเกลือ แล้วบริเวณที่ทำนาเกลือเนี่ย นักเรียนจะรู้เลยนะคะ ถ้านักเรียนเคยผ่าน มันจะได้รับความร้อนอย่างเต็มที่ ซึ่งเขาไม่ได้กำหนดว่าการให้ความร้อนเนี่ย มันจะต้องเป็นการให้ความร้อนผ่านไฟเท่านั้น แต่ว่าการให้ความร้อนนี้อาจจะเป็นการให้ความร้อนโดยการใช้แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อน้ำทะเลในนา ในนาเกลือนี้นะคะ ระเหยขึ้นไป สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือเกลือนั่นเองค่ะ ก้อนขาวๆภูเขาละลานตาขนาดนี้คือเกลือนะคะนักเรียน อ่า เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะปล่อยให้น้ำทะเลเข้าพื้นที่นาเกลือ และปล่อยให้ได้รับแสงแดดจนกระทั่งน้ำระเหยไปหมด เหลือแต่เกลืออยู่ในนา ซึ่งเกลือที่ได้จากการระเหยแห้งของน้ำทะเล เราเรียกว่าเกลือสมุทร อ่า ส่วนวิธีการนี้เป็นการทำเกลือเหมือนกันนะคะ แต่เป็นการทำเกลือสินเธาว์แบบดั้งเดิม นักเรียนจะสังเกตว่ามันมีวิธีการที่แตกต่างกัน โดยที่เกลือสมุทรจะใช้ อะไรคะ จะใช้ความร้อนจากแสงแดด แต่ถ้าเป็นเกลือสินเธาว์นะคะ จะใช้ความร้อนจากการก่อไฟนั่นเองค่ะ วิธีการก็คือ เขาจะทำการสูบน้ำเกลือจากธารน้ำเกลือที่ลึกลงไปใต้ผืนดินขึ้นมา แล้วนำเกลือที่ได้ไปต้มให้ความร้อน จนเกิดการระเหยแห้งไปจนหมด เหลือแต่ผลึกเกลือ เราเรียกว่าเกลือสินเธาว์นะคะ อ่ะ วิธีการต่อมาค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว เป็นวิธีการสุดท้ายแล้วแหละ เราเรียกว่าการใช้กรวยแยกนะคะ การใช้กรวยแยกนี้นะคะ กรวยแยกนะคะ เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์หนึ่งชนิดนะคะ ที่เราจะใช้ในการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของเหลวผสมกับของเหลวที่ไม่ละลายกันนะคะ โดยของเหลวทั้งสองจะแยกเป็นชั้นเห็นได้ชัดเจน ถ้าอย่างในตัวอย่างนี้ก็คือน้ำกับน้ำมัน ถ้านักเรียนเคยเอาน้ำมันเทลงในน้ำนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าน้ำและน้ำ น้ำและน้ำมันไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกัน เกิดการแยกชั้นกันนะคะ เขาก็จะใช้กรวยแยก ซึ่งบริเวณของกรวยแยกนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นมือจับตรงนี้นะคะ ตรงมือจับตรงนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นก๊อกนะคะ ทีนี้ถ้าน้ำผสมกับน้ำมัน และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครจะเป็นคนอยู่ด้านบน และใครจะเป็นอยู่จะเป็นคนที่อยู่ด้านล่างนะคะ วิธีการก็คือของเหลวด้านบนนะคะ จะมีความหนาแน่นน้อย ก็คือมีน้ำหนักหรือเบากว่านั่นเอง ส่วนของเหลวที่อยู่ด้านล่างจะมีความหนาแน่นมากกว่า ถ้าเป็นน้ำกับน้ำมัน ของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อย ก็คือน้ำมัน ส่วนของเหลวที่มีความหนาแน่นมาก ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ผู้ทดลองนะคะ ก็จะทำการทำอะไรเอ่ย ทำการแยกน้ำออกจากน้ำมัน โดยการเปิดก๊อกตรงนี้ค่ะ ตรงเมาส์คุณครูนะคะ เปิดก๊อกให้น้ำเนี่ยไหลลงมา ใช่ไหม ไหลลงมาจากบนกรวยแยกนะคะ ไหลลงสู่ขวดรูปชมพู่นะคะ เมื่อน้ำเนี่ยไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึง จนถึงใกล้และใกล้จะหมดแล้ว ถ้าหมดแล้วเนี่ย ก็จะปิดก๊อกแล้วก็จะสามารถแยกน้ำออกจากน้ำมันได้นั่นเองค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ เป็นสไลด์สุดท้ายค่ะ การแยกสารผสมในชีวิตประจำวันมีด้วยกันทั้งหมดหลายวิธีการเลยใช่ไหมคะ อ่า อย่างเช่น ใช้การหยิบออก แยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร ก็เป็นหนึ่งในวิธีการแยกสารผสม หรือว่าใช้การกรองแยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินะคะ หรือว่าการรินออกแยกน้ำซาวข้าวออกจากข้าวสาร นักเรียนจะสังเกตว่าการแยกสารผสมที่นักเรียนได้เรียนเนี่ย มันปะปนอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีความรู้เรื่องการแยกสารผสมแล้ว ถ้านักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ